อีกหนึ่งคันครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่า part นี่หลายๆคนนี่ติดใจแล้วก็โดนใจมากๆสำหรับ part Rocket Bunny เจ้าของอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ แนะนำตัวให้ชาว MaxTV รู้จักหน่อยครับ
ชื่อกิติรัตน์เกิดเปี่ยมครับ ชื่อเล่นชื่อส้มครับ
ครับผมอ้าวมาพูดถึงรถของตัวเองเลยครับ
หลักๆจะเป็น part Rocket Bunny เวอร์ชัน2 ครับ
ครับผม
ผสมกับคาร์บอนไซบอนยี่ห้อคาร์บอนจากอเมริกา
นี่เลยไซบอน
ครับ
คาร์บอน
ครับ
มันมีอะไรแตกต่างจากฝั่งญี่ปุ่นไหมฮะ
ไซบอนถ้าของอเมริกานี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของที่อเมริกา
ครับ
ราคา ถูกกว่าญี่ปุ่น แต่ว่าเราจะต้องมาเสียตรง
ค่าขนส่ง
ค่า นำเข้าที่จะแพงกว่าสักนิดนึง
อ๋อค่านำเข้าแพงกว่าฝั่งญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อ่ะถ้าเบ็ดเสร็จแล้วสมมติเปรียบเทียบ
ก็ยังถูกกว่าของญี่ปุ่น
ก็ยังถูกกว่าอยู่ดี
ครับ
สำหรับใครที่แบบอยากได้ถึงแม้ไม่ใช่ฝั่งญี่ปุ่นนะก็ว่าตอนนี้คนไทยก็เริ่มหาของแต่งจากฝั่งอเมริกากันเยอะแล้ว
อเมริกานะฮะ
นะครับผมอ่ะ part Rocket Bunny
ก็ตัวนี้
เวอร์ชัน2ตัวนี้
จะเป็นเวอร์ชัน2คัน
ครับผม
แรกๆของประเทศไทยนะครับจริง
ลิ้นหน้าขนาด
ลิ้นหน้าขนาด
ครับผม
diffuser หลัง
เห็นบอกสั่งล้อมา
ครับเดี๋ยวต้องรอล้อมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะจัด
ใหม่อยู่เป็นตัวไหนอะไรยังไง
fitment
ครับผม
ให้มันได้ดูสวย
ครับผม
ให้ตรงตามแบบ Rocket Bunny ของญี่ปุ่นแท้ๆ
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวค่อยจัด
ล้อที่เราจะเปลี่ยนนี่เป็นล้อ รุ่นไหนยี่ห้อไหนฮะ
W Work ครับ Offset ลึกๆ ตรงรุ่นของ FT86 Rocket Bunny อะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดใส่ขนาดใส่ลิ้นหน้าอีกทีหนึ่งครับ
นะอีกไม่นานเดี๋ยวได้มาเต็มแน่นอน
ครับ
นอกเหนือจากภายนอกที่ผมว่าเห็นกันอยู่แล้วฝาคาร์บอน part Rocket Bunny กระจกคาร์สแควร์ข้างในดีกว่าคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันมีเปลี่ยนทั้งเบาะทั้งกระจกมองหลังและด้านหลังฮะฮอตฮิตเหลือเกิน
ครับ
เป็นคันเดียวเลยไหมเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันที่ Rocket Bunny เอ้ยไม่ใช่โตต้าใส่ค้ำหลัง
ก็น่าจะเป็นคันเดียว Custom Make
อ๋อเป็น custom make เหรอฮะ
เอาใช่ครับ Custom Make เอาครับ
เพราะว่าตรงรุ่นมียังไม่มี
Miracle Crossbar
ตรงรุ่นนี่ของมันมียังฮะ
ไม่มีครับ ตัวนี้ไม่ได้ผลิตคือส่วนตัวผมชอบ
ไม่มี
X bar ผมก็เลยสั่ง Custom Make
ครับผม
ทำเอา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่มี
ข้างในจะแต่งแบบเป็นแนวซิ่งหน่อย
plan ในอนาคตนอกจากล้อจัด fitment ต่างๆเรามีอะไรที่เราคิดไว้ว่าอยากจะทำต่อบ้างฮะ
ก็น่าจะพอแล้วครับ
พอแล้ว
ก็ในส่วนของเครื่องคงจะไม่ทำ เพราะว่าทุกอย่างพอจัดได้เป๊ะแล้วมัน fitment มัน จะเตี้ยมาก มันจะขับลำบาก
อ่ะเพราะว่าถ้าพอเตี้ยมากๆจะเอาแรงอีกก็ขับลำบากอีก
ผมมันก็ ใช่ มันก็จะสวนทางกับความแรง ก็เลย ขับแค่นี้พอแล้ว
เรียกว่าเราต้องเลือกสักทาง
ใช่ใช่
<laughs> อีกหนึ่งอย่างครับคันนี้ที่ผมเห็นว่าเป็นคันเดียวเหมือนกันนั่นคือ
ครับ
ประตูเป็นคาร์บอนด้วย
อ๋อโอเคใช่ครับ
อันนี้คือเปลี่ยนทั้งบานไม่ใช่หุ้ม
เปลี่ยนหมดทั้งบานครับของ
เป็นของอะไรยังไงฮะ
ไซบอนครับ
ไซบอนเหมือนกัน
ก็น้ำหนักจะอยู่ฝั่งหนึ่งประมาณสัก3 กิโลไม่เกินจะเบามาก
3 กิโลนี่คือเป็นตัวคาร์บอนแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเป็นของเดิมนะฮะ
10 กว่า
10 กว่าโอ้ ซึ่งต้องบอกผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะนะเพราะว่าหนึ่งคือเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้แรง รถเนี่ย feeling ดีถ้าเราลดน้ำหนักทุกอย่างการขับมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เพิ่มความแรงเข้าไปด้วยเบ็ดเสร็จคันนี้หมดไปเท่าไหร่ประมาณ
อ่า อืม
ไม่รวมราคารถ
ก็ ก็เยอะอยู่ครับก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่ 1 หรือ 2ฮะที่ plan ไว้
ไม่ถึงไม่ถึง
<laughs> ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงครับ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอวันเต็ม part ครบล้อมาพร้อม
ครับ
เดี๋ยวเราให้ชมกันอีกรอบแน่นอน
โอเค ยินดีครับยินดียินดี
นะครับผมยังไงขอบคุณมากๆแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ครับโตต้า86 ที่อยู่ข้างๆผมคันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในนะฮะบอกเลยคันนี้จัดเต็มนะครับอยู่ข้างๆผมแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขาดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาแนะนำตัวหน่อยนะฮะ
เอนะครับ เทคดีไซน์
ครับผมคันนี้เทอร์โบนะฮะย้ำไว้ก่อนว่าคันนี้เทอร์โบแต่ขอด้านนอกก่อน
นะครับ ฮะคันนี้เทอร์โบ
part ตัวนี้ผมว่า แทบจะไม่เห็นในบ้านเราเลย คันนี้เป็นหนึ่งคันที่จัดเต็มมากๆ
ใช่คันนี้
part อะไรครับพี่
เป็นทอมมี่เคล่านะครับ
ครับผม
จากโปรไดนะฮะโปรไดช็อปคันนี้น่าจะเป็นทอมมี่คันแรกของไทยเลยแล้วก็ถ้าพูดถึงโทโบคันนี้ก็เป็นคันแรกที่เซตกันนะครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วฮะมีล้อเรด้วย
ล้อเล
นะฮะเบรก Brembo
เบรก Brembo ครับตัว GT
ครบเต็มๆเลยอ่ะคันนี้ฮะอย่างที่บอกมันเป็นเทอร์โบไม่พูดถึงภายในห้องเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ ขอเปิดเลยแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
เปิดกระโปรงโชว์เลย มาคันนี้ step เป็นเทอร์โบแล้ว
ทางเราเนี่ยทำ stage โทโบไว้คือ stage 1 stage 2 2.5 stage 3ตอนนี้คือ
ครับ
max สุดที่ ทำกันมาเนี่ยคือ stage 2.5
2.5
ใช่ stage 1อ่ะคันนี้เคยผ่านมาแล้ว
ครับ
แรงม้าอยู่ที่ประมาณ250
จากเริ่มต้นนี่ 170 160
จาก 160 ใช่160ที่เป็นเกียร์ออโต้
ครับผม
นะฮะขึ้นมา100กว่าตัวคือไส้เดิมหมดเลย
โหขึ้นมา100กว่าตัวเลยเครื่องเนี่ยไส้เดิมเพิ่มแค่ชุดเทอร์โบเป็น step 1
ใช่ครับ ไส้เดิม ใช่ stage 1นะฮะ
250
ใช่ครับ
พอมาเป็น step 2
step 2เนี่ยตอนนี้อยู่ 2.5 ประมาณ310ม้า
อ๋อนี่กระโดดมา 2.5 เลย
ใช่
เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะฮะ
310ม้าครับ
310 ม้านะฮะจาก160กระโดดขึ้นมาขนาดนี้
ฮะ
มันเป็นอะไรชุดแบบไหนชุดเทอร์โบของอะไรเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
มันเป็นชุดโทโบแกดดี้นะฮะ
ครับ
ถ้าจะเทียบโทโบตัวนี้ก็เทียบเท่า TD05 นะฮะเป็น boost ไม่ใช่ ball bearing ฮะก็ max เต็มที่ตัวนี้ก็ถ้า
อ๋อ
boost อยู่ที่ 0.9 ฮะ
ครับ
max เต็มที่ถ้าทำอีกเนี่ยตอนนี้เต็มที่ก็320
คือถ้าพูดถึงตัวเทอร์โบเนี่ยปั่นแรงม้าได้มากสุดของมันเนี่ยมันเท่าไหร่ฮะ
ฮะ max แล้ว ตัวนี้รองรับไว้ประมาณ380
380
ใช่
ก็เกือบแล้ว
เกือบแล้วครับ
boost อยู่ที่ 0.9
0.9
feeling พอเปลี่ยนมาเป็น300ขนาดนี้พร้อมกับเทอร์โบ เป็นยังไงบ้าง feeling การขับขี่ฮะ
torque มาดีขึ้น torque มันจะมาช่วงประมาณ 4,000 รอบ
ครับ
feeling ดึงดีแล้วก็ปลายพอได้คือลดน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าน้ำหนักตัวรถ 86 เนี่ย ค่อนข้างเบาอยู่แล้ว
ครับ
หนักตัน 190 เพราะฉะนั้นน่ะ feeling มันออกพิ้วๆหน่อย
ออกพิ้วๆขับสนุกสนุกพอบวกเทอร์โบเข้าไปมี
ใช่ครับสนุกสนุก
torque ที่มากขึ้น
ใช่ครับ
ก็ขับสนุกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้
เป็นเกียร์ออโต้ครับ
ที่เขาว่ากันว่าเกียร์ออโต้ของ86เนี่ยเกียร์มันแบบมองๆเปลี่ยนช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะ
มันอยู่ที่การปรับกล่อง ECU มันสามารถการปรับกล่อง ECU ได้เซตค่าได้ว่าให้รอบมันตัดกี่เท่าไหร่
โดดขึ้นมา300กว่าม้าขนาดนี้
ฮะ
ปลดล็อกทุกอย่างหมด
ใช่ครับ
ความเร็วที่สูงสุดที่มันทำได้ประมาณเท่าไหร่ดีกว่า
คันนี้200ประมาณ230
230กับ
ฮะ
ตัวถังที่น้ำหนักขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
ใช่ครับ
นะครับผมใครอยากมีแรงม้าขับเจ้า86แล้วมีแรงม้ามัน350
ฮะ
ขับสนุกสนุก
ฮะ
งบประมาณต้องมีประมาณเท่าไหร่ถ้าจะอัพมาเป็น step ประมาณนี้
เตรียมเงินไว้300,000
300,000
300,000นะ คือง่าย
เรียกได้ว่า
300,000 300
ร้อยละแสน
ใช่
100 ตัว100,000
ใช่ครับ
อ่ะเรียกได้ว่าถ้าอยากจะแรงก็ต้องมีทุนกันหน่อย
ฮะ
step ต่อไปไอ้ที่บอก3 ทำเครื่องกันต่อเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผมนะครับยังไงขอบคุณพี่เอมากๆฮะที่มาแนะนำคันนี้ตัวแรงมากๆจากโตโยต้า86ครับขอบคุณครับ
ฮะ ฮะ ครับผม ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาถึงโตโยต้า86 อีกหนึ่งคันที่ต้องบอกเลยว่าสีนี่โดนใจผมมากแล้วก็เจ้าของบอกว่าจะยกให้ผมแล้วนะฮะขอบคุณเจ้าของตรงนี้เลย <laughs> ล้อเล่นนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้ MaxTV รู้จัก
ธิติโชติเกียรติด้วงครับชื่อเล่นชื่อเบนครับ
โตโยต้า86 สีแดงโอ้โห Rocket Bunny
ครับ
สีโปรดผมเลยคันนี้ถามก่อนดีกว่า เราเป็นเจ้าของคันนี้มากี่ปีแล้วฮะ
1 ปีครับ1 ปีแล้วครับ
1ปี ไปโดนใจอะไรมันยังไงถึงได้แบบตัดสินใจใช้คันนี้
ผมเปิดหนังสือ option เจอครับตอนแรกประเทศไทยยังไม่มี
ครับ
ก็เลยชอบชุดแต่ง Rocket Bunny ครับตัวใจจริงไม่
อ๋อ
รถเฉยๆครับ
รถเนี่ยเฉยๆแต่ชุดแต่งเนี่ยมันโดนใจ
ใช่ครับ
อย่างที่ผมว่าหลายๆคนนี่เป็นกันอยู่ part Rocket Bunny ตัวนี้ทำให้ Rocket Bunny เนี่ยโด่งดังทั้งในบ้านเราแล้วก็เมืองนอกจาก Toyota 86 ตัวนี้เลย
ใช่ ครับ
นะฮะปีหนึ่งเต็มๆที่ หลังจากได้มานี่เราจัด part เลยไหมฮะ
ซื้อเสร็จแล้วสไลด์ไปทำเลยครับ
ซื้อปั๊บสไลด์ไปทำเลย
ครับผม
โอ้โหมันต้องอะไรยังไงบ้างสำหรับการที่ต้องตัดต้องอะไรแบบนี้ฮะคันนี้ยังไงบ้าง
ครับ ก็ผ่าซุ้มหน้าซุ้มหลังนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็มีโป่งหน้าโป่งหลัง GT Wing ครับ แล้วก็ลิ้นรอบคัน Diffuser ครับ
อ๋อนี่คือครบทุกอย่างเลย
ครับผมครบของ Rocket
เหมือนกับใน magazine ที่เราเห็นเลย
ใช่ครับ
นะครับเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่สำหรับชุด part พร้อม GT Wing ตัวนี้
แสนประมาณ150,000ครับ
150,000ซึ่งกระโดดขึ้นมาเพราะว่า GT Wing เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับตัวเพราะ GT Wing
นอกเหนือจากนั้นแหละฮะเราทำอะไรบ้างมีล้อมีอะไรบ้าง
ก็มีล้อของ W Work CR ไคครับเป็นตัวนี้เป็นสี
ครับผม
limited ครับ
สี limited ด้วย
ครับ
มันเป็นยังไงฮะลองเล่าหน่อย
ตรงขอบทองมันจะเป็น anodize สีทองครับ
อ๋อเป็น anodize สีทองเลย
ครับ
โอ้โหภายในแหละฮะ
ภายในยังไม่ทำอะไรเลยครับมีแค่หัวเกียร์ทอมของทอมครับเป็นคาร์บอน
ครับ มีอะไรที่แบบเป็น plan ในอนาคตที่เราแบบนอกเหนือจากตอนนี้ part เนี่ยหล่อสุดๆแล้ว
ครับ
นอกเหนือจากนี้เราอยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
ก็ดู ช่วงล่างครับ
ครับผม
ช่วงล่างก็คือผมน่าจะเปลี่ยนล้อกับเบรกครับเป็นดูเบรก Project Mu ไว้ครับ
ครับผม
กับล้อ E30
นะฮะถามหน่อยใช้มาปีหนึ่งกับ part ตัวนี้ ซ่อมกี่รอบแล้วลิ้นหน้า
ลิ้นหน้าครับซ่อมจนประกันเขาไม่รับแล้วครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้ารักจริงๆก็ต้องยอมไปหน่อย
ครับ ครับ
ฝากบอกหน่อยแล้วกันเผื่อใครแบบต้องการอยากเก็บตังค์ซื้อรถกับ part ตัวนี้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีอะไรอยากบอกแฟนๆที่แบบชื่นชอบ Toyota 86 กับ part Rocket Money อีกบ้างฮะ
เป็นรถที่สุดยอดครับ สักวันมันจะกลายเป็นตำนานครับ
นี่ผมว่าไม่ต้องสักวันตอนนี้นะ <laughs> มันยังอยู่ในช่วงคำว่าใหม่อยู่
ครับ
และยังอยู่กันไปอีกนานๆแน่นอน
แน่นอนครับ
นะครับผมยังไงก็ใครเห็นคันนี้ที่ไหนก็อย่าลืมแวะไปขอถ่ายรูปพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณครับ
ได้ครับผม ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
และวันนี้นะครับเชื่อเลยว่าแฟนๆของ Toyota 86 แล้วก็ Subaru BRZ นะครับกับชาว Max TV เนี่ยน่าจะเต็มอิ่มกันอย่างมากๆเลยนะฮะแล้ววันนี้ทุกท่านนะฮะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่นำรถมาให้ ชาว Max TV ได้ชมกันนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากหน่อยแล้วกันเผื่อใครแบบว่าเอ้ยอยากจะซื้อ Toyota 86 หรือ Subaru BRZ เนี่ยถ้าอยากจะแบบมาหาข้อมูลเรื่องการตกแต่งพูดคุยกับพี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยฮะไปเจอกับพวกพี่ๆได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ก็เข้ามาในเพจของเราได้ครับ
ครับผม
86 BRZ Thailand ครับ
ครับผมก็คือเข้าไปได้เลย
search ขึ้น search เข้ามาเจอเลย
Facebook นะฮะ
ครับ
86 BRZ Thailand
Thailand เจอพวกผมเลยครับ
นะครับ เจอพวกทุกท่านเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เอาจริงๆถ้าทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มของเราตอนนี้มีกันกี่คันละ
สมาชิกทั้งหมดมีประมาณสัก50คัน
50 คันแล้ว
ใช่ครับ 50คันได้
โอ้โหแต่วันนี้เลือกตัวเด็ดๆมาให้ชมกัน
ถูกต้องครับ
นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะฮะไว้มีโอกาสเจอกันใหม่คราวหน้าใครแบบว่าอัปเกรดเวอร์ชั่นอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน
อืมอืม ยินดีครับยินดีครับ
Max TV แล้วกันยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณคร
ยินดีครับ ขอบคุณมากคัรับขอบคุณเช่นกันครับ
บขอบคุณครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับกับ PTT Blue Innovation น้ำมันเกรดพรีเมียมจากปตท.แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Toyota เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับกับ Max TV ของเรานะฮะทาง www.facebook.com/maxtvthailand ส่วนใครอยากดูย้อนหลังก็คลิกเลยครับ www.youtube.com/maxtvthailand เช่นกันครับกลับมาเจอกับ Max TV ได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ 3 ทุ่ม 45 ทางทวิชั่น 84 นั่นเอง วันนี้ผมดีเจเดนะครับ แล้วก็พี่ๆกลุ่มจาก Toyota 86 VZ Thailand คงต้องลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวแซ
เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ PTT Blue Innovation สำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงในการทดสอบและถ่ายทำครับ